ใครสนใจโหวต อาหรับ โหวตแขกลองเป่าบ้าง <laughs> ไอ้นี่คีย์คีย์ยัง
เอ
A A minor A harmonic minor เออ แต่ว่าผมมีเพลงใหม่เด้อ กีตาร์เก่าอ่ะฟังเสียง ทิ้งไว้หลายปีไม่ได้ใช้ ไปเที่ยวทะเลไปเกาะหลีเป๊ะ ยังไม่เละยังดูดี ดำดูปะการังเจ็ดสี เกาะราวีเกาะอาดังอบด อยู่ไกลเพียงไหนก็จะไปแลไปดู ไม่ไปไม่รู้หมู่เกาะใต้สุดบ้านเรา ฝั่งอันดามันเลลึกพ้นตาลูเทา สวยงามเกินเข้าหาดขาวเป็นแป้งฝุ่น ไปก่อนหลีเป้ไปไม่ไปไม่เอาไปก่อนหลีเป้ไปไม่ไปไม่ พาเพื่อนพาแฟนท่องแดนสวรรค์เลใต้ นั่งนอนหาดสาหาดหินดำไม่ทำผิดหวังเล่นน้ำใสๆดำดูปะการังรอบแนวชายฝั่งหลีเป๊ะทะเลสตูลไปก่อนหลีเป๊ะไปไม่ไปไม่ไปก่อนหลีเป๊ะไปไม่ไปไม่ ไปเที่ยวทะเลไปเกาะหลีเป๊ะ ยังไม่เละยังดูดี ดำดูปะการังเจ็ดสี เกาะราวีเกาะอาดัง อบด ผู้รักรับโวยท่องไปลบเกาะหลีเป๊ะ หากินกับเล่จับหมึกจับหอยปูปลา โลกใต้ทะเลปะการังกาลาปังหาทรัพย์อันมีค่ารักษานิเวศเขตร้อน ไปก่อนหลีเป๊ะไปไม่ไปไม่ ไปก่อนหลีเป๊ะไปไม่ไปไม่ คนเมืองสตูลเป็นคนที่รักสงบ ไม่รันไม่รบทำสวนออกเลขายค่าแต่ก็คัดค้านท่าเรือที่ปากบารา นำหายานะมาสู่เกาะตาลูเตา ไปไม่ลีเป้ไปไม่ไปไม่ ไปก่อนลีเป้ไปไม่ไปไม่ หมาบางแก้วก็คัดค้านเหมือนกันนะครับ ไม่เอาเนี่ยไอ้เสือนี่ก็คัดค้านเหมือนกันไม่เอาท่าเรือน้ำลึก ไม่เอาท่าเรือน้ำลึกปากบาราไม่เอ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 า ไปก่อนลีเป้ไปไม่ไปไม่ ไปก่อนลีเป้ไปไม่ไปไม่ ไปก่อนลีเป้ไปไม่ไป ไม่ เดือนหน้าก็ high season แล้วครับ
Perfect.